วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ Blox Fruits นั่นเองนะครับในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปดูนะครับว่าตัวเผ่า V4 ที่จะมาเร็วๆนี้นะครับทุกคนก็คือในวิดีโอนี้ก็จะบอกแล้วนะครับว่าอัปเดตเมื่อไหร่ แล้วก็จะให้เราเล่นได้เมื่อไหร่นะครับสำหรับตัวเผ่า V4 ซึ่งมันมีทั้งหมดประมาณ 4 หรือ 5 เผ่าเนี่ยเอาเป็นว่าในวิดีโอนี้เดี๋ยวพาไปดูครับว่ามีกี่เผ่านะครับแล้วก็เริ่มที่ React กันเลยนะครับว่าตัว puzzle ชิ้นสุดท้ายนะครับที่ตัว dev เนี่ยไม่ได้บอกคืออะไรเอาจริงๆนะทุกคนคือผมเคยบอกกับหลายๆท่านไปแล้วนะครับใน stream นะครับว่ามันมีอยู่ 2 อย่างนะครับอย่างแรกคือทุกคนนั้นมันมีเผ่า V4 แต่หาไม่ได้กับ 2 ครับมันปั่นกระแสนะครับผมเอา dev มาปั่นกระแสว่าเฮ้ยมีเผ่า V4 แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆยังทำไม่เสร็จและยังไม่อัพเข้ามาซึ่งในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าถ้ามันประกาศว่าอัปเดตเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าเผ่า V4 เนี่ยเพิ่งจะเสร็จและเพิ่งจะอัพเข้ามาใน map โอเคอันนี้หลายๆคนน่าจะแบบเฮ้ยพี่ผมรู้นานแล้วพี่เพิ่งรู้เหรอใช่ครับผมเพิ่งรู้เอาเป็นว่าใครที่เพิ่งรู้เหมือนผมนะครับก็เดี๋ยวไปดูครับว่าในวิดีโอนี้มันอัปเดตหรือเปล่านะครับทุกคนว่ามันประกาศทุกคนครับตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ3นาทีนะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 4:26 นะครับผมก็เรียกได้ว่าดึกพอสมควรนะครับจริงๆคือมันจะประกาศช่วง evening นะครับผมของเวลาของ US นะครับตอนนี้ในคอมเมนต์เนี่ยมีเต็มเลยครับว่าเผ่าแบบเผ่านู้นโน1เผ่านู้นโน2อะไรก็ว่าไปนะครับก็เนี่ยมีมิงโน1กุนโน1อะไรอย่างนี้สำหรับใครที่คิดว่าเผ่าอันไหนมันโหดนะครับเผ่าแบบเท่าที่ดูในวิดีโอนี้นะก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเผ่าเนี้ยแม่งโหดจริงๆนะครับแต่ว่าเอาจริงๆคือผมยังไม่ได้เริ่มดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มดูกันตั้งแต่ ตัว hint นะครับหรือว่าตัวของคำใบ้ที่4นะครับ the final step นั่นเองนะครับผมเผ่า V4 เนี่ยเรียกได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยจับตามองกันมากๆเลยใช่ไหมจับตามองกันมากๆแต่เอาจริงๆคือก็อย่างที่บอกครับมันเพิ่งอัพเข้ามาแน่ๆดูจากทรงแล้วก็คือมีเวลา cooldown ในหน้าถ้ำอะไรประมาณนี้คือเปิดประตูได้ไหมเปิดประตูได้ครับเปิดประตูได้จริงๆแต่ว่าเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเข้าไปดูตัวของ trial บททดสอบนะครับผมคือบททดสอบเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอไปนะโอเคไหมทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเรารอดูดีกว่านะครับโอเคครับทุกคนครับ เรามาเริ่มดูดีกว่าว่าเป็นยังไงครับมาดูกัน6 5 4 3โอเคผมเปิดจอใหญ่เลยแล้วกัน จอใหญ่เลย Let's go let's go.
แน่นอนนะครับว่าเผ่า V4 เนี่ยมันไม่ได้มีในเกมอยู่แล้วนะครับแล้วก็แอบอัปเดตเข้าไปด้วยดูจากทรงแล้วนะครับไอเรื่องเปิดประตูเนี่ยมันจะมีช่วงแรกนะครับผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมจะขออนุญาตตัดเป็นช่วงๆแล้วกันตัดเป็นแบบ part ๆไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลิขสิทธิ์เกินไปดูของเขานะครับไปดูของเขาแทนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะเขาจะบอกนะครับว่าทำยังไงนะครับผมทำยังไงอันนี้ผม react ไปแล้วนะดู react ไปแล้วอันนี้ผมจะมา break แต่ละ part แต่ละ part เลยนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยเขากล่าวสวัสดีนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมาสอนวิธีการทำ V4 นะครับผมเขาจะเริ่มตั้งแต่เปิดประตูเลยนะครับขั้นแรกเลยครับทุกคนก็คือฆ่าลิปอินด้าครับฆ่าลิปอินด้าเนี่ยก็คือใช้ถ้วยใช่ไหมแล้วก็ใช้ฮาคิสีในการเปิดบลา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 อะไรก็ว่าไปพอเราฆ่าลิปอินด้าเสร็จปุ๊บนะครับผมพอเนี่ยจัดการเสร็จเนี่ยมันจะมีช่วงที่เขาจัดการพอจัดการเสร็จปุ๊บให้เรามาคุยที่นี่ครับผมไอ้ Redhead เนี่ยแหละนะครับไอ้ที่มันเป็นโดนผนึกไว้ตรงเนี้ยนะครับก็มาคุยกับเขาพอคุยเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับคุยบลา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 คราวนี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ครับไปต้นไม้ใหญ่ก็จะมีขั้นที่3ครับก็คือมาที่คุยเสร็จปุ๊บมานี่เลยมาที่ไอ้ green tea เนี่ยไอ้ great tea เนี่ยไม่ใช่ green tea โอ้ชาเขียวเลยนะพอมาปุ๊บพอเราเข้าไปคุยเนี่ยมันจะเกิด dialogue หนึ่งอันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่เคยมาคุยกับต้นไม้ต้นนี้เลยหรือว่าเพิ่งเข้าโลกที่3มาทะเล3มาอันนี้ก็ให้มาคุยนะครับแต่ส่วนมากหลายๆคนน่าจะทำผ่านไปแล้วแหละนะครับตรงนี้พอมาคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น dialogue หนึ่งก็ขึ้นแบบ blah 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 พอขึ้นปุ๊บก็คือจบนะครับเราไม่ต้องอะไรคราวนี้เรากลับมาที่นี่ครับผมมาที่ Redhead อีกรอบหนึ่งนะครับ Redhead คุยกับเขาพอคุยกับเขาเสร็จปุ๊บคราวนี้นะครับผมมันก็จะเป็น quest ละมันจะเป็น quest ละก็คือการที่เรานั้นนะครับผมที่จะต้องหานะครับเกาะลับนั่นเองนะครับเกาะลับครับเกาะลับพอได้เกาะลับปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยมองไปที่ดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องกด skill นะครับแต่ว่าเราต้องมีนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือรู้สึกเหมือนจะเป็น เอาจริงๆนะแค่มองดวงจันทร์ก็พอนะรู้สึกเหมือนจะเป็นไอตัวของคาตาคุริตื่นนะครับเป็นเศษกระจกต้องมีเศษกระจกในตัวอย่างน้อย1ชิ้นนะครับทุกคนคราวนี้ก็มองไปที่ดวงจันทร์ครับมองเสร็จปุ๊บเกิด bright ก็คือจริงๆก็คือจบนะครับจริงๆก็คือจบเราไม่จำเป็นต้องหาเกียร์นะครับไอเกียร์ชิ้นนั้นน่ะมันจะเป็น quest หนึ่งที่จะเอาไปอัปเกรดเผ่าซึ่งในวิดีโอถัดๆไปผมจะมาสอนโอเคแล้วก็จะอธิบายรายละเอียดนะครับทุกคนต่อมาพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมเนี่ยเขาก็จะบอกว่านี่ด้วยต้องการกระจกนะครับต้องการกระจกอันนี้เราก็บอกไปแล้วนะครับว่าต้องการกระจกพอเสร็จปุ๊บให้เรานะครับผมไปที่ Temple เลยครับคือไอห้องกาลเวลาพอขึ้นไปที่ต้นไม้ใหญ่นะครับคุยกับไอ้กลมๆ teleport นะมาที่ Temple คราวนี้ไปดึงสวิตช์ลงได้เลยครับทุกคน ดึงสวิตช์ลงได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บเกียร์นะผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเก็บเกียร์นะครับทุกคน พอมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคราวนี้หลังจากนี้คือการอัปเกรด V4 แล้วนะครับซึ่งแต่ละ trial ก็จะมีแบ่งๆไปนะครับผมอันจริงๆอันตรงนี้นะครับผมก็ต้องไปนั่งแปลก่อนนะคือผมยังฟังไม่ค่อยได้ใจความเท่าไหร่เอาเป็นว่ามันจะ มีประตูที่สมมติว่าถ้าเราอยากจะเข้า trial นี้นะเท่าที่ดูนะเดี๋ยวขออนุญาตฟังก่อน
Race and activate your V3 abilities. Since your race, Meaning you have to go in front of the door that represents your race and activate your V3 abilities at the same time in order for the trial to start. Also keep in
โอเค เขาบอกว่านี่นะ ให้เรานั้นไปมีเผ่าที่เรายังไม่ evo นะ อย่างเช่นเผ่า V3 ผมเนี่ย ผมอยากจะ evo เผ่ากูลนะครับ ผมเอาเผ่า V3 ของผมเนี่ย เดิน มาที่หน้าประตูนะครับ
Meaning you have to go in
คราวนี้เรากด skill เผ่านะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือกูลนะ และเผ่าเราต้องเป็นกูล V3 เราก็กดปุ๊บ คราวนี้จะเกิดการ start trial เลยนะครับ start trial ก็คือการเริ่มบททดสอบของเผ่านั้นๆเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องไปรอดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เท่าที่ผมฟังเขานะ
or else the trial is not going to start. Step 7.
เขาบอกว่าอะไรนะ
Be a full moon, or else also keep in mind that it has to be a full moon or
อ๋อ ขออย่าลืมครับว่าถ้าจะ start trial เนี่ยต้องเป็น full moon เท่านั้นนะครับ โอเค นั่นหมายความว่าอันนี้คือง่ายเลยครับทุกคนง่ายเลย สมมติว่าคุณนั้นมี full moon แล้วในเซิร์ฟปุ๊บ คุณอยากจะ evo เผ่าเนี่ย ให้คุณนั้นเอาเผ่าของคุณนะครับ ให้ตรงกับตัว trial นะ อย่างเช่น อย่างอันนี้นะครับเป็นกูลใช่ไหม แล้วก็ full moon ด้วย ให้มาที่ประตูกูลนะครับ แล้วกด skill คราวนี้ก็จะเกิดการ start trial หรือบททดสอบของเผ่าแต่ละเผ่าไปเลยนะครับ อันนี้ ก็
at the same time in order for the trial to start.
แล้วแต่นะ ครับ เดี๋ยวต้องไปรอดูกัน
Also keep in mind that it has to be a full moon or else the trial is not going to start.
อือฮึ
Step 7, going to start,
อือฮึ เขาบอกจริงๆนะ
or else the trial is not going to has to be a full moon or else the trial is not going to start.
อ่าฮะ
Step 7.
อ่ะ unlock V4 เนี่ย คือน่าจะยากแน่ มันน่าจะต้องไปเก็บเกียร์แน่เลย ก็คือเอาง่ายๆเลยทุกคน ตอนนี้คือแต่คือเหมือนประมาณว่ามันต้องมีเกียร์ชิ้นหนึ่งนะครับที่ได้จากการผ่าน trial นะครับและเกียร์ชิ้นหนึ่งที่ตามหาในเกาะลับนะครับเอาเกียร์ในเกาะลับมาใส่อันนี้ผมเดานะผมไม่รู้นะ แล้วก็อันจริงคือมันเฉลยในวิดีโอนี้แหละแต่ผมต้องไปนั่งแปลเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอเดาอันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมทำวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะครับ
This is where the new gear system comes in.
เนี่ยอันนี้คือน่าจะเป็นเกียร์ที่หามาแล้วก็อันนี้เป็นเกียร์ที่ trial อันนี้ผมยังไม่เข้าใจผมยังไม่เข้าใจจริงๆทุกคนขออภัยด้วย ตรงนี้ผมยังไม่เข้าใจ เราต้องไปนั่งดูจริงๆนะครับไอเรื่อง Ancient One ด้วยอะไรนี่เดี๋ยวผมต้องไปทำวิดีโอแยกอีกทีหนึ่งต่อมาครับเรื่องของ Passive นะครับผมเรื่องของ Passive ไอ Passive แต่ละ Passive เนี่ยก็คือ เรียกได้ว่ามันบอกมาครบเลยนะเออมันบอกมาครบเลยนะครับว่าไอตัวของเวลาเราแปลงร่างนะครับผมแปลงร่างเป็นเผ่า 4 แล้วนะ ก็คือตัว Max Stat นะจะ Increase Damage นะครับผมแล้วก็ Speed แล้วก็ Heal 10%อันนี้ของ Human นะครับ Limit Break เอาง่ายๆคือกลายเป็นผู้ใช้ที่ stronger หรือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ ก็คือ Gauge Range อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันต้องรอดูนะครับ แล้วก็จะมีอัปเกรดเวอร์ชันด้วยนะครับ range meter จะยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาเป็นว่าจาก cap 101จะเป็น150อะไรประมาณนี้นะครับ physics นะครับไม่ใช่ physics ทุยไซโคนะครับผม มี Flash Step นะครับ มี 3 ชาร์จนะครับ ก็คือสามารถ port ได้ 3 ทีนะครับ แล้วก็จะทำการหายตัวด้วยนะครับ ซึ่งมันเร็วมากๆนะครับสำหรับผู้ใช้อันนี้นะครับ แล้วก็เวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมเวอร์ชันอัปเกรด ตัวของไอตัว Flash Step เนี่ยมันจะทำการ recharge เร็วขึ้นนะครับ ระยะของการ dash จะเยอะขึ้น Movement จะไม่สามารถ cancel ได้จากการโจมตีก็คือไม่ได้รับการเขาเรียกอะไรแบบการเคลื่อนที่จะไม่รับ damage แล้วก็จะไม่ถูกหยุดอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ก็คือ cancel Animal นะครับผมก็รอดูกันนะครับ ซึ่ง Human เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบ อันนี้ผมต้องขอให้ดูก่อนนะครับว่าเรา Awaken แล้วนะครับผมมันก็จะมีเป็น Limit Break นะครับผม Limit Break กับไซโคมา ถ้าเราอัปเกรดปุ๊บ อัปเกรดของนี่ปุ๊บใช่ไหมไอตัวของ Passive เนี่ย ก็จะทำให้เรานั้นนี่ครับด้านล่างเลยอัปเกรดเวอร์ชันที่เขาเขียนเลยตามนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะไปทำก็เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อมาครับไปที่มิงมางดีกว่ามิงเนี่ยตัวของเวลาเรา transform แล้วแปลงร่างเนี่ย max stat นะครับผมจะ increase damage บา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 เหมือนกันเลยนะครับผมก็ speed damage heal 10%นะครับแล้วก็จะมีตัวของ skill ของมันนะครับผมเรียกว่า skill ดีไหมนะครับก็คือไอ Tornado Behind นะครับไอเขาเรียกอะไรการที่พายุนั้นจะหมุนพัดหมุนนะครับแต่ว่ามันจะ tap กับ player ได้ด้วยนะครับอันนี้ต้องไปลองเล่นเอานะแล้วก็ตัวของอัปเกรดเนี่ยจะเพิ่ม damage นะครับผมทอร์นาโดจะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ Lightning Clock อ่านถูกปะวะน่าจะถูก <laughs> นะครับก็คือตัว dash เนี่ยจะไกลขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีสายฟ้าด้วยอันนี้ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอัปเกรดของมันก็คือ Super Dash นะครับผมโดยการกดค้างไว้อะไรประมาณนี้นะฮะต่อมาครับผมAngel Angel ก็คือเผ่าของ สกายเปียนะครับสกายเปียเนี่ยก็คือจะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ Increase Damage Speed 10%นะครับแล้วก็จะมีตัว Print of the Sky นะครับ Print of the Sky อันนี้อัน Print อะไรช่างมัน Allow Player นะครับก็ Player นั้นสามารถกระโดดนะครับบนแอร์ได้นะครับโดยการกด holding key นะครับซึ่งมันจะสามารถกระโดดได้เรื่อยๆ แล้วก็จะเรียกว่าเรื่อยๆ มันอิสระมันอิสระแล้วก็กระโดดนะครับโดยการกดปุ่มกระโดดค้าง อันนี้มันเหมือนแบบกดค้างแล้วบุ้งบุ้งเหมือนกระต่าย อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันหรือว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวไปรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ all effect นะครับ increase นะครับก็ effect ต่างๆเนี่ยจะ increase นะดีขึ้นก็คือกระโดดได้ไกลขึ้นอะไรประมาณนี้นะไอเวอร์ชันอัปเกรดต่อมาครับ King Lu อันนี้คือจะเพิ่มออร่านะครับรอบๆตัวนะครับจะคือมันจะทำให้เกิดการ slow damage energy ลดลง แล้วก็ตัวของ หน้าจอนั้นเหมือนจะบดบังวิสัยทัศน์อะไรประมาณนี้เวอร์ชันอัปเกรดก็คือจะเพิ่มให้มันแบบว่าเยอะยิ่งขึ้นก็คือแบบ slow แบบหนืดมากๆ damage แรงมากๆ แล้วก็ energy ลดเร็วมากๆ อะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มิงของแต่ละคน ต่อมาครับไซบอกเหมือนเดิมครับอัปเกรดปุ๊บนะครับ damage เพิ่มขึ้นความเร็วขึ้นเพิ่มขึ้น <laughs> เพิ่มขึ้น แล้วก็ heal เพิ่มขึ้นนะครับผมตัว deal damage เนี่ยจะ chain นะครับสำหรับ enemy รอบๆ ก็คือเหมือนการดูดแบบรอบๆอ่ะข้างๆอ่ะสมมติว่ามี 2 ตัวก็อาจจะแบบดูดซ้อนกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านี่ต้องไปรอเล่นนะครับ แล้วก็ทำให้ player นั้นสามารถใช้ super jump ได้นะครับ ต้องใช้ super jump ได้ แล้วก็อัปเกรดเวอร์ชันเนี่ยก็คือ chain damage จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็การกระโดดเนี่ยจะ deal damage ด้วยนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวของ Instinct Available นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้อันนั้นก็คืออันบนเนี่ยที่มี must have เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเลยนะฮะ ต่อมาคือ after shock ครับ after shock เนี่ยการโจมตีนะครับ ก็เกิดจากเอฟเฟกต์ปะเอฟเฟกต์แล้วจะทำให้ผู้เล่นไม่สามารถใช้ instinct ability ได้ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะ น่าจะเป็นสัญชาตญาณเหมือน skill เผ่าหรือเปล่าแบบ อันนี้มันทำมาเพื่อ PVP เลยนะ ดูจากลักษณะแล้วนะ เออ มันจะเป็นเกม PVP แล้วนะ อัปเกรดเนี่ยก็คือจะทำให้ไอตัวเอฟเฟกเนี่ยได้แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็นานขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ตัวต่อมาก็น่าจะเป็นกูลแล้วนะ อ๋อ shark ก่อนโอ้ลืมไปเร็วไปมันมีคนผักทักอีกพี่ครับ ฉลามไปไหนเออเผ่า sky ไอเขาเรียกเผ่ามนุษย์เงือก ต่อมาก็คือ ฉลามนะครับ มนุษย์เงือก <laughs> มันเรียกว่า shark อะนะฮะ ก็คือเพิ่ม damage อะไรความเร็วการโจมตีเนี่ยเพิ่มเขาเรียกความเร็วอีกแล้วมันไม่ใช่ความเร็วดิ วิ่งเร็วขึ้นspeed เนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็heal 10%นะครับ ก็ตัวของ Leviathan Armor นะครับ ตัว skill ของเขานะครับ ก็จะทำให้ มีโล่นะครับเขาเรียกอะไรอ่ะ Great มีโล่น้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะ regen ตามการโจมตีนะครับ ก็สมมติถ้าเรายิ่งตีก็คือโล่มันยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ Leviathan damage effect ก็คือ สมมติว่า Leviathan เนี่ยไอ skill เนี้ย activate นะเราตีปุ๊บเกราะมันได้เพิ่มแค่ 10 ใช่ปะสมมติถ้าเราอัปเกรดเป็นเวอร์ชันแล้วเนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยขึ้นไปอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับมันจะทำให้เกราะนั้นเพิ่มยิ่งขึ้นจะเป็นประมาณสัก10 กลายเป็น 20 หรือ 30 อะไรประมาณนี้นะครับก็คือยิ่งต่อยก็เกราะยิ่งเพิ่ม ต่อมาครับ Whirlpool นะครับผม ตัวนี้นะครับก็คือการโจมตีด้วยน้ำนะครับจะเกิด debuff ให้กับ player อีกฝ่ายนะครับก็คือ slow ความเร็วนะครับก็คือทำให้เคลื่อนที่นะช้าลงเอฟเฟกจะ stack ด้วยนะครับโหก็ดีนะ ก็คือมันแบบ slow แบบหนืดมากๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ถ้าผมแปลผิดขออภัยด้วยนะครับ อัปเกรดเวอร์ชันก็คือทำให้มันนานขึ้นนะครับ ต่อมา อันนี้เหมือนเดิมครับ damage เพิ่ม ความเร็วเพิ่ม heal เพิ่ม 10%นะครับ กูเนี่ยนะครับทุกการโจมตีนะครับทำการดูดเลือดนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น NPC เนี่ย damage จะน้อยลงอะไรประมาณนี้ก็คือจะดูดเลือดน้อยกว่าเดิมนะครับ การดูดเลือดนะครับเอฟเฟกจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเราอัปเกรดเวอร์ชันใหม่นะครับต่อมาครับ Domain Expansion นะครับผม รู้สึกเหมือนจะเป็นการเพิ่มนะครับ skill มืดๆเต็มตัวป่ะ Dark Field Around ก็คือสำหรับผู้ใช้เนี่ยจะมีเป็นเหมือน field กลมๆนะทำให้ผู้เล่นนั้น สามารถฮิวเลือดได้จากอีกฝ่ายนะครับ และอีกฝ่ายจะติด brightness นะครับ หรือว่า ตาบอดนะครับ เป็นมืดๆนะครับ แบบ all night เลยนะครับ ตัว passive เนี่ย จะใช้นะครับ จะเอาเดี๋ยวนะ อ๋อตอนกลางคืนเหรอ all night passive become available during all day เอ้ย เดี๋ยวตอนกลางคืนมันใช้ได้เรื่อยๆเหรอ what the what the what the จริงเหรอ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมแปลผิดหรือเปล่านะครับdashing นะครับ car will be attacked nearby enemy ก็คือ ทำให้ field ใหญ่ขึ้นถ้าเราอัปเกรดโอเคแค่นี้นะครับอันนี้คือทั้งหมดนะของเผ่านะครับอันนี้ผมแปลมั่วๆนะถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยใครสามารถแก้ไขได้คอมเมนต์เลยนะครับ ในวิดีโอนี้ใครอยากไปดูเต็มๆนะครับว่าวิธีอะไรก็ในวิดีโอใต้วิดีโอจะมีนะครับไปดูกันได้คราวนี้เรามาดูที่เผ่ากันบ้างดีกว่า เผ่าอันนี้ผมก็แอบดูมานิดหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มดูจาก ตรงช่วงนี้เลย เอาเริ่มที่อะไรก่อนดี Shark แล้วกัน Shark นะครับที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ Shark ปุ๊บ การโจมตีเขา นี่มี shield นะครับเนี่ยเห็นปะ ดูดซับ damage ยิ่งต่อยปุ๊บติด slow ด้วยเห็นนะยิ่งต่อยยิ่ง slow Slow ตรงน้ำต่อมา ไซบอก นี้จะช็อตปะอันนี้กระโดดนี่ไง กระโดดดึงๆ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าต้องลองใช้จริง กระโดดดึงๆครับ ขออนุญาตปิดเสียงครับ กูน Dark Field นะครับตอนกลางคืนก็คือจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ โอ้เนี่ยติด blindness จริงๆครับดูดเลือดด้วยฮะโหแม่งโคตรโกงเลยเนี่ยฟาร์มแบบชิลมากกูนแม่งเก่งมาก Angel ครับ นี่ฮะติด trap trap แล้วก็ช็อต บินได้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้น่าจะเป็น passive ของบินอยู่แล้วอันนี้อยู่แล้วนะ ต่อมาครับ Human ครับ Human ก็ instinct นะ นี่ไงตัว Flash Step เนี่ยมันสามารถแฟดได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไม่มีทางถูกหยุดได้ด้วยนะฮะ โอเคอันนี้น่าจะหมดปะหรือผมพลาดอะไรไปวะผมไม่รู้ว่าผมพลาดอะไรเปล่าเอาเป็นว่าโอเคในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับใครที่มีอะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวถ้าผมแปลผิดหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยแก้มาได้เลยนะครับสำหรับใครที่คิดว่าอัปเดตนี้น่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอที่ EVO แต่ละเผ่าแต่ละเผ่าออกมาอีกทีหนึ่งนะครับโอเคในวิดีโอนี้เจอกันคลิปหน้าแค่นี้แหละนะครับไม่ได้ลงวิดีโอนานเลยพูดซะเยอะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าจริงนะบ๊ายบายครับ